มาเริ่มกันที่มาดามคนใหม่ป้ายแดงอย่างนักแสดงสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ตอนนี้กลายเป็นสะใภ้ของตระกูลอัศวเหมไปซะแล้วนะคะ ซึ่งสามีหนุ่มของสาวเจนนี่นั้นมีดีกรีเป็นถึงนักการเมืองชื่อดังนามว่าเอ๋ชนสวัสดิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่กลายเป็นกระแสสังคมอยู่พักใหญ่ กับประเด็นที่ว่าหนุ่มเอ๋หย่าร้างกับอดีตภรรยาตู่นันทิดาตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งสุดท้ายก็เคลียร์ข้อสงสัยเมื่อพี่ตู่ออกมาเปิดใจว่าแยกทางกันได้พักใหญ่แล้วค่ะ ต่อกันนะคะที่สะใภ้ทรหดอย่างดาราสาวเจ้าบทบาทสาวกบสุวนันท์ที่กว่าจะผ่านด่านคุณแม่ดาริกาของหนุ่มรุกดนุพรได้นั้นก็เล่นเอาเหงื่อตก แต่ด้วยกาลเวลาสาวกบก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้แล้วนะคะ ว่าเธอมีความรักที่มอบให้กับหนุ่มรุกอย่างแท้จริง พร้อมกับให้กำเนิดทายาทซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยอย่างน้องนาดา ที่ตอนนี้กลายมาเป็นขวัญใจของทุกคนในครอบครัวปุณกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสาวนาเดียนิมิตวานิชนะคะ ก็เล่นทำเอาแฟนๆช็อกกันทั้งเมือง หลังตัดสินใจเข้าวิวาห์กับคุณพิหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุล นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของฉายาหล่อจิ๋วพร้อมกับให้กำเนิดทายาทหน้าตาน่ารักอย่างน้องนบนบมงคล ที่เป็นพยานรักแถมยังเรียกคะแนนจากแฟนคลับไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ